เอานะครับ กัมพูชานะครับพยายามที่จะทวงนะครับที่เคยไปเซ็นสัญญากันไว้นะครับ ทำสะพานข้ามแดนนะครับทีนี้ทางฮุนมาเน็ตเนี่ยหรือนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยพยายามที่จะออกมา ทวงถามนะครับว่าเอ้ยที่จะทำสะพานล่ะเนี่ยที่มาเซ็นกันไว้อะสมัยตอนรัฐบาลของคุณแพทองธารนะครับที่เป็นนายกเนี่ยที่ว่าจะทำกันไว้นะครับไปจับมือมีรูปมีภาพเป็นมั่นเป็นเหมาะนะครับแต่มาตอนนี้ก็พยายามที่จะทวงนะครับว่าเออสัญญาเนี่ย ตอนนี้คือ คือคือพูดง่ายๆว่าทวงอ่ะเออทวงถามอ่ะนะครับซึ่งผมมองว่าอาจจะจะเป็นรัฐบาลที่แล้วนะครับไปคุยหรือไปเซ็นเนี่ยแต่ว่าในเรื่องของการ ที่สู้รบกันหรือว่าที่เขาไม่ยิงอ่าโรงพยาบาลหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าละเมิด เอ็ม โอ ยู เนี่ยความจริงอ่ะผมมองว่าถ้าถ้าเกิดประเทศไทยอ่ะหนักแน่นหน่อยนะผมว่าตรงเนี้ย มันน่าจะสามารถที่ยกเลิกได้นะเพราะว่า ด้วยที่ว่ามันทางกัมพูชาเนี่ยมาคุกคามของประเทศไทยก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นเป็นภัยคุกคาม เป็นเป็นภัยความมั่นคงของชาตินะครับผมว่ามันน่าจะยกเลิกได้นะครับซึ่ง ด้วยความหน้าด้านของทางกัมพูชานะครับผมว่ามันมันมันไม่ควรที่จะมาทวงหรือว่า เอาโอเคถ้าเกิดไม่ได้เป็นคนพูดว่าว่าจะทวงแต่ว่ามันมีกระแสข่าวปล่อยออกมาผมว่ามันน่าจะเป็นเป็นความจริงแหละนะครับซึ่งถามว่า เอ่อ คุณมาทำกับประเทศไทยแบบนี้แต่คุณก็ยังจะมาทวงอีกว่าเอ้ยเซ็นสัญญาไว้จะมาอ้างว่าเอ้ยมีเซ็นสัญญาจับไม้จับมือกัน มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมว่าการที่ คุณ มาทำลายประเทศไทยอ่ะหรือมาเปิดก่อสงครามหรือว่ายิงก่อนเนี่ยผมว่าในเรื่องการจับมือหรือการที่จะทำธุรกิจร่วมกันหรือที่จะช่วยเหลือเนี่ยผมว่ามันควรที่จะต้องยกเลิกไปก่อนนะยกเลิกตัดยกเลิกไปเลยนะครับ และในอนาคตจะเป็นยังไงค่อยว่ากันแต่ตอนนี้คือควรที่จะต้องตัดยกเลิกไปก่อนเอาปัญหาที่อยู่ตรงหน้าก่อน ชายแดนกับอ่าเนี่ยที่จะต้องทางบ้านหนองจานเนี่ยใช่ไหม จังหวัดสระแก้วเนี่ยควรที่จะต้อง คุยกันตรงเรื่องนี้ก่อนเอาให้ชัดเจนให้เคลียร์ก่อนเคลียร์กันเสร็จแล้วลงตัวแล้วไม่มีการลุกล้ำเข้ามาในอนาคตจะไปจับมือหรือจะไปอะไรยังไงจะไปก็ค่อยว่ากันนะครับในความคิดผมนะครับผมวิเคราะห์ผมว่ามันน่าจะต้องเป็นอย่างนี้แล้วคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็น เหมือนกันหรือเปล่าคุณสามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับในในประเด็นตรงนี้นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ